สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Auto Motor Thailand นะครับ วันนี้ครับในช่วงรถต้องรู้เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ผมได้สัมผัสกับรถจากแดนกิมจิ หรือรถจากเกาหลีนะครับ นั่นก็คือ Kia อี วี ไฟว์ ครับ ในครั้งนี้ครับ Kia อี วี ไฟว์ นั้นไปทดลองขับกันไกลเลยนะครับ เส้นทางเชียงใหม่เชียงราย ขึ้นเขาลงดอยกันมากมายเลยครับเพื่อสัมผัสดูกับเจ้า เอส ยู วี ไฟฟ้านะครับที่เอาเข้ามาจำหน่ายล่าสุดของเกียร์มอเตอร์เขาครับ ติดตามรับชมกันให้ได้นะครับ เอส ยู วี ไฟฟ้ารุ่นล่าสุดจากเกียร์กับ Kia อี วี ไฟว์ ครับ และในช่วงท่องโลกยานยนต์นะครับมีรถใหม่เปิดตัวนะครับจากมินินะฮะ มินิกับตัวมินิคูเปอร์รุ่นล่าสุดเป็นรูปแบบของคูเปอร์ไฟฟ้าด้วยนะครับ ราคาจำหน่ายเพียงแค่ หนึ่งจุดหกเก้าเก้า ล้านบาทเท่านั้น และอีกหนึ่งรุ่น Mitsubishi ครับ เสริมทัพ line up รถกระบะกับ Mitsubishi All New Triton รุ่น Black Edition ครับ รวมถึง มาสด้า นะครับ ผุดโปรเจกต์ล่าสุดกับการสานฝันเยาวชนกอล์ฟไทยโกอินเตอร์ไปถึงอเมริกาครับ และสุดท้ายในช่วงรู้ก่อนขับกับ อีซูซุ ครับ จะว่ากันด้วยเรื่องของป้ายแดง จริงๆแล้วนะครับ กฎหมายว่าด้วยเรื่องของป้ายแดงนั้นมีมากมาย ในช่วงรู้ก่อนขับกับ อีซูซุ เรามีคำตอบให้ครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เอส ยู วี ไฟฟ้ารุ่นล่าสุดของเกียร์กับ Kia อี วี ไฟว์ นะครับ รออยู่หลังโฆษณาครับ
อะไรก็หยุดเราไม่ได้ ทำอย่างที่ใจต้องการ ไม่ปล่อยให้เป็นแค่ฝัน เพราะการลงมือทำเร้าใจกว่าเยอะ ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ ถ้าใจเรากล้าพอ ค้นหาจุดหมายได้ไม่จำกัด Mazda ซี เอ็กซ์ สาม ใหม่ ความท้าทายใหม่ไม่รู้จบ
Feel the drive.
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
เปิดรับความสนุก แล้วไปให้สุดกับทางที่ไม่ซ้ำใคร
Come on a little closer, get closer to becoming you.
มาสด้าสองใหม่ เลือกต่างในแบบเรา
Feel the drive.
ใหม่ล่าสุดเหนือลิมิตพิชิตโลก New Isuzu D-Max
Mitsubishi Emotion สัมผัสพลังใหม่ ความรู้สึกใหม่ New Mitsubishi Xpander และ Xpander Cross เอช อี วี
Mitsubishi Motors.
วันนี้ครับเป็นคิวของ อี วี ไฟว์ หรือ อี วี ห้า นะฮะที่ ได้มาทำกิจกรรมการทดสอบไกลเลยครับ วันนี้เราจะมาวิ่งเส้นเชียงใหม่เชียงรายกันระยะทางรวมๆแล้วนะครับทะลุ สามร้อย กิโลเมตร ซึ่งเป็นระยะทางที่ผมต้องดูแลเจ้า Kia อี วี ไฟว์ คันนี้ครับ วันนี้เราได้ลอง สอง รุ่น คือรองท็อปกับรุ่นท็อป ความแตกต่างอย่างนี้เดี๋ยวผมไล่ก่อนเลยฮะ นอกจากเรื่องราคานะหนึ่งล้านหกทอนพันหนึ่งกับหนึ่งล้านแปดทอนพันหนึ่งเนี่ยคือความแตกต่างเรื่องราคา อันดับสองครับในเรื่องของมอเตอร์ครับมอเตอร์ของตัว อี วี ไฟว์ ตัวรองท็อปนะ จะมีมอเตอร์อยู่ตัวเดียวไว้ที่ด้านหน้ารถ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นรุ่น Exclusive นะครับ Long Range Exclusive ตัวนี้ จะมีมอเตอร์ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง นอกจากนั้นฟีเจอร์ที่อยู่ภายในก็จะมีบางส่วน เช่นเบาะนวดนะฮะ หรือว่าช่องทำความเย็นในช่องเก็บของตรงนี้ก็จะเป็นฟีเจอร์หลักๆที่มีความแตกต่าง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ในรูปแบบของ Tiger Face ด้านหน้าที่เป็นเหมือนกันทั้งหมด แอล อี ดี ตรงนี้นะครับ ให้ความส่องสว่างได้คมชัดมากๆในเวลากลางคืน แล้วก็ด้านหลังพิเศษนิดนึงตรงที่ว่าเขามีเรื่องของระบบเปิดฝาท้าย คือเปิดฝาท้ายของตัว Kia อี วี ไฟว์ คันนี้เปิดได้หลายอย่าง ตัวกุญแจเองก็เปิดได้นะฮะ ตัวสวิตช์ภายในรถเองก็เปิดได้ หรือถ้าเกิดว่ากุญแจอยู่ใกล้ๆตัวอยู่ในตัวคุณเองแล้วคุณเดินผ่านวิถีทำการของฝาท้ายเนี่ยมันก็เปิดให้คุณรวมถึงกับ Smart Tailgate หรือเป็นในรูปแบบของ Kick Sensor ก็เปิดให้นะฮะมี สี่ แบบอำนวยความสะดวกให้ครบ แต่ภายในเนี่ยเป็นรูปแบบ ห้า ที่นั่งนะ เบาะนวดที่บอกว่าแตกต่างก็จะเป็นในรุ่นของ Exclusive ซึ่งเป็นรุ่นท็อปนะฮะ สีภายในเป็นใกล้เคียงกัน แล้วก็อย่างนี้ตัวจอครับเป็นจอแถบยาวลักษณะคล้ายๆรถยุโรปให้ความคมชัดค่อนข้างจะสูงนะครับ สิบสองจุดสาม นิ้วเนี่ยทั้งคู่วางเป็นแนวยาวแถวยาวเลย ตัวของพวงมาลัยตัวของฟีเจอร์ต่างๆที่อยู่ในรถโหมดขับขี่ไม่ธรรมดา เพราะว่าอย่างนี้มี อี วี ฮะมี normal มี Sport และอีกหนึ่งตัวนะครับที่เป็นโหมดมาให้นั่นคือโหมดของ snow ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องการถ่ายเทแรงบิดมันแตกต่าง นอกจากนี้ตัวช่วยการลุยนะทั้งตัวมอเตอร์คู่และตัวมอเตอร์เดี่ยวจะมี Hill Descent Control ในการช่วยลงเขานะครับภายนอกเป็นประมาณอย่างนี้อ่ะลืมอีกนิดนึงเขามีเสริมเท่นิดหน่อยนะครับบริเวณหลังคาทำเป็นในรูปแบบของหลังคากระจก แต่ซันรูฟตัวนี้ไม่ได้เปิดได้เต็มบานเปิดได้ประมาณครึ่งบานในโอกาสที่ที่เขาเรียกว่า moonroof นะครับ ตัวที่เราทดลองขับเป็นมอเตอร์เดี่ยวนะฮะเขาให้กำลัง หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลวัตต์นะครับแบตเตอรี่ แปดสิบแปดจุดหนึ่ง กิโลวัตต์อาวนะ แต่ไอ้เจ้ารุ่นมอเตอร์คู่เนี่ยก็เหมือนเบิ้ลเข้าไปนะครับกำลังสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามร้อยแปดสิบ กว่าแรงม้า แบตเตอรี่ใช้ตัวเดียวกันความแตกต่างอย่างนี้ฮะไอ้แบตเตอรี่ตัวเนี้ยนะครับ แปดสิบแปดจุดหนึ่ง กิโลวัตต์อาวตรงนี้เนี่ยนะครับ ถ้าไปอยู่กับรุ่นท็อปมอเตอร์คู่ ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี นะเขาทำระยะทางได้อยู่ หกร้อยยี่สิบ กิโลเมตรแต่ถ้าเกิดว่าเป็นมอเตอร์เดี่ยวรุ่นรองท็อปที่เราสัมผัสอยู่ในขนาดนี้ทำระยะทางได้มากกว่านะครับอยู่ที่ประมาณ หกร้อยหกสิบ กว่ากิโลเมตรแต่ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทั้งนี้ทั้งนั้นใช้งานจริงๆอยู่สักประมาณ ห้าร้อยสามสิบ ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตรก็ถือว่าเก่งแล้วซึ่งณวันนี้ต้องบอกว่าตัวแบตเตอรี่ของเกียร์นะฮะ ถือว่าเป็นตัว อี วี Generation สองก็ว่าได้แล้ววันนี้ครับเส้นทางที่ทางผู้จัดนะครับเขาจัดงานไว้ให้เราทดสอบเนี่ยโอ้โห คือทางโค้งขึ้นเขาลงเขา ทั้งนั้นตลอดเส้นทางก็ว่าได้จะเจอทางตรงเนี่ยค่อนข้างจะน้อยนะครับแป้น Paddle Shift เนี่ยจะสามารถปรับตำแหน่ง curve mode หรือแรงเฉื่อยของล้อเนี่ยนะฮะเพื่อสะสมให้เป็นพลังงานให้แบตเตอรี่เนี่ยปรับได้สี่รูปแบบแรงเฉื่อยแตกต่างกันแต่ถ้าคุณปิดนะครับ มันจะไหลลื่นเหมือนรถเครื่องยนต์สันดาปซึ่งไม่มีแรงเฉื่อยสะสมให้สัมผัสได้เลยนะฮะ อันเนี้ย กับเส้นทางที่เราเจอวันนี้ถือว่ามีประโยชน์ครับนอกจากในเรื่อง ของใช้กำลังจากรถเนี่ยเป็นตัว drop เบรกตัว drop ความเร็วก็ยังช่วยเพิ่ม พลังงานในแบตเตอรี่ได้อีกด้วยนะฮะอันเนี้ยก็ถือว่าเป็นข้อดีแล้วก็ปรับปรุงมาใหม่ค่อนข้างจะ smooth ครับในกรณีที่เราผ่อนคันเร่งหรือยกคันเร่งขึ้นจากแป้นเนี่ยนะฮะ มันจะดึงนะครับแต่ไม่ใช่ถึงขนาดที่ว่าดึงหัวทิ่มหัวตำนะฮะปรับระดับแรงเฉื่อยได้นะครับตรงนี้ก็ถือว่าน่าสนใจแล้วโหมดการขับขี่อย่างนี้ครับมีให้กัน สี่โหมดพิเศษมาหนึ่งโหมดสี่โหมดที่ว่านะครับที่ ติดตั้งอยู่แล้วก็โหมดพิเศษหนึ่งโหมดที่ว่าตรงนี้มีอะไรบ้างก็จะมีในส่วนของ Eco ครับ Normal Sport และอีกหนึ่งโหมดพิเศษนั่นคือโหมดของ Snow ซึ่ง Snow ในเมืองไทยเนี่ยคงไม่ได้ใช้อะไรแต่ว่าเราสามารถไปประยุกต์ใช้กับเส้นทางที่เราเจอได้ครับ เพราะว่าตัวโหมดตรงนี้มันจะเป็นการถ่ายทอดแรงบิดนะฮะเพื่อให้รถฟันฝ่าอุปสรรคไปได้ง่ายขึ้นนะครับแม้จะไม่ได้เป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อก็ตามนะไม่ได้เป็นตัวท็อป All Wheel Drive ก็ตามแต่ก็มีฟีเจอร์ต่างๆพวกนี้เข้ามาให้เป็นที่เรียบร้อยอีกหนึ่งเรื่องที่ลองสัมผัสนะครับในกรณีที่ผมเปลี่ยนโหมดการขับขี่ โหมดการขับขี่ต่างๆจากแยกการควบคุมอย่างนี้คันเร่งพวงมาลัยไม่ได้ลง feeling ไปถึงช่วงล่างนะครับแต่ช่วงล่างเนี่ยเซตออกมา ขับสบายครับ target group ของเขาเนี่ยเขาบอกว่า ดีไซน์รถคันนี้เพื่อให้ผู้ใช้อายุระหว่าง สามสิบถึงสี่สิบ ปีเป็นผู้ใช้งานหลักนะฮะ ก็ทำมาได้ดีนะครับอย่างช่วงวัยเนี้ยก็จะมีครอบครัวกันแล้วเด็กๆน่าจะชอบนั่งสบายครับแล้วก็ในส่วนของเบาะหลังเนี่ยคุณสามารถปรับพนักพิงได้ด้วยนะ ในกรณีเข้าโค้งครับมันมีการโยนตัวก็จริงครับแต่เป็นการโยนตัวของช่วงล่างตัว body หรือตัว frame รถเนี่ยรักษาเสถียรภาพไว้อยู่กับที่นะเพราะฉะนั้นคนนั่งในรถอะไหล่มันก็จะไม่โยนไปโยนมาฮะ ไอการเหนื่อยล้าจากการขับขี่นะครับหรือการเมารถต่างๆเนี่ยช่วย save ให้ได้เลยฮะตรงนี้ให้ได้นะครับน่าสนใจเลยทีเดียวแล้ววันนี้มาลองขับก็ feeling ดีครับ feeling ดีช่วงล่างใช้ได้นะฮะเป็นความเป็นรถอเนกประสงค์ในรูปแบบ อี วี ที่ แน่นอนแหละคุณมี คุณได้เปรียบคู่แข่งตรงนี้ว่าระยะทางที่คุณวิ่งในในการชาร์จแต่ละครั้งเนี่ยได้ไกลกว่าชาวบ้านเขาครับไม่ต้องไปวางแผนการขับขี่มากมายนักในหนึ่งอาทิตย์ถ้าคุณใช้เส้นทางสัญจรเดิมๆนะครับไปกลับวันละสักไม่เกินหนึ่งร้อยโล หนึ่งอาทิตย์เนี่ยใช้รถคันนี้ชาร์จหนึ่งครั้งได้สบายๆ มาถึงปลายทางแล้วครับท่านผู้ชมครับวันนี้ครับระยะทางทั้งหมดก็กว่าสามร้อยกิโลเมตรนะฮะที่ได้จับเจ้า Kia อี วี ไฟว์ คันนี้ครับเส้นทางก็หลากหลายรูปแบบเลยนะฮะแต่จะเน้นไปทางเรียบขึ้นเนินลงเนินทางโค้งคดเคี้ยวลาดชันมากมายอย่างที่ผมบอกอ่ะเรื่องราคาก่อนเลยล้านสามเป็นตัวเริ่มต้นนะครับมีทั้งหมดสี่รุ่นไปจบอยู่ที่ล้านแปดซึ่งวันนี้เนี่ยมีรถมาทดสอบด้วยนะฮะแต่ว่าเราได้ลองตัวรองท็อป ไอการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นนะความแตกต่างสำหรับรถทั้งสองรุ่นนี้อย่างที่ผมบอกฮะภายนอกเนี่ยดูไม่รู้เลยแต่ว่าเข้าไปข้างในนะครับจะมีฟีเจอร์เช่นไอตัวเบาะนวดเนาะไอตัวของตู้เย็นนะฮะตัวของมอเตอร์ที่เป็นเรื่องของ performance ที่ตัวท็อปเนี่ยมีมอเตอร์มากกว่าก็เป็นมอเตอร์คู่แล้วก็กำลังเนี่ยสามร้อยแปดสิบแรงม้านะ วันนี้ไม่ได้ลองครับเรามาลองตัวของหนึ่งร้อยหกสิบกิโลวัตต์ที่เป็นมอเตอร์เดี่ยวแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นฟีเจอร์ต่างๆหลักๆคล้ายกันเหมือนกันเลย เอ ดัส มีมาให้ครบนะฮะยกเว้นไอ้ตัวที่ผมไล่ไปเมื่อกี้ทีนี้มาลงรายละเอียดกันที่ตัวของรถกันบ้างนะครับในเรื่องของการขับขี่ อันดับแรกเรื่องการประกอบก่อน พยายามสังเกต พยายามโฟกัสครับว่าการเก็บเสียงในห้องโดยสารเนี่ยทำได้ดีไหม เนียบมากๆท่านผู้ชมครับ คือเท่าที่ลองมานะ ระยะทางประมาณ สามร้อย โลเนี่ยทั้งในรูปแบบของผู้นั่งผู้โดยสาร แล้วก็ผู้ขับขี่เนี่ย ผมพยายามจะ อยากฟังเสียงจากข้างนอกรถเข้ามา เงียบกริบครับ ตรงนี้สอบผ่านนะฮะ แล้วก็ตัวการใช้งานฟีเจอร์ต่างๆ ไม่ยุ่งยากเลย เมนูลัดของเขา คุณนึกถึง Google ครับ บนหน้าจอคอมพิวเตอร์ของคุณเนี่ย รถคันนี้ก็มีฮะ คุณเพียงแค่สมมุติว่าอยากค้นหาระบบปรับอากาศ อยากค้นหาวิทยุอย่างเงี้ยนะฮะ คุณพิมพ์ search เข้าไปเลย แล้วเขาจะ list มาให้เองว่าไอ้คำค้นหาหรือ keyword ต่างๆ ที่คุณใช้เนี่ย มันมีฟีเจอร์ที่เกี่ยวข้องอะไรบ้างนะครับ ฟีเจอร์ต่างๆ เหล่านั้นเปิดปิดได้หมด ยกตัวอย่างเช่น เอ ดี เอ เอส บางบางคนอาจจะไม่ชอบครับ ตัวเตือนออกนอกเลน ตัวล็อกความเร็วอัตโนมัติ เราเลือกเปิดปิดได้นะฮะตรงนี้ โหมดการขับขี่มีมาให้ สี่ โหมด ตัวของ Eco Normal Sport และ Snow ซึ่ง Snow เนี่ยประเทศไทยคงไม่มีหิมะนะ แต่คุณไปดัดแปลงครับกับสถานการณ์ต่างๆ ที่คุณเจอได้ เพราะเพราะในเรื่องของการส่งต่อแรงบิดจากตัวของมอเตอร์ไฟฟ้ามาเนี่ยเขาอัจฉริยะฮะเป็นโหมดที่ ผู้ขับขี่ไม่ต้องไปใช้งานทักษะการควบคุมรถอะไรมากมายนัก รวมถึงทางลุยนะ เอาแค่มอเตอร์ตัวเดียวก่อนนะ มันจะมีฟีเจอร์ในช่วยลงทางชันนะฮะ ก็ช่วยในเรื่องของความปลอดภัยครับ ช่วยในเรื่องของลดอุบัติเหตุลงครับ ช่วงล่าง ยึดเกาะดีนะ แต่เซตไปทางนุ่มนวลครับ นุ่มนวลเพราะว่าด้านหลังที่มันเป็นอิสระ ไฟว์ Link เนี่ย มันซับแรงสั่นสะเทือนได้หมดนะฮะ จากการที่สังเกตการขับขี่ในรูปแบบคาราวานแบบเนี้ย ช่วงทางโค้งคดเคี้ยวมากมาย เราจะเห็นช่วงล่างทำงานเต็มประสิทธิภาพ คือลักษณะเหมือนว่าถ้าโค้งซ้ายมันก็จะยุบตัวไปทางฝั่งฝั่งซ้ายใช่ไหมฮะ แต่ body เนี่ยตัวโครงสร้างของรถหรือตัวถังรถมันอยู่กับที่ช่วงล่างมันซับแรงสั่นสะเทือนได้หมดนะ อันเนี้ยการเดินทางไกลๆเนี่ยมันทำให้ ไม่เมื่อยล้ามากนัก และควบคุมรถได้สบาย สมรรถนะต่างๆเนี่ยถือว่าใช้ได้ และตัว อี วี ไฟว์ เนี่ยมันเพิ่งออกมาฮะ ถ้ารุ่นพี่ของเขา อี วี ไนน์ เนี่ยไปล่าแต้มรางวัลต่างๆ มามากมายเลยนะ อีกไม่นานตัว อี วี ไฟว์ ก็จะส่งเข้าประกวดในเวทีโลกครับ ในเรื่องของ Car of the Year หรือเป็น อี วี Car of the Year ต้องมีรางวัลแน่นอนนะฮะ แต่วันนี้มันเป็นโมเดลที่ค่อนข้างจะใหม่ ทีนี้ถ้าท่านผู้ชมสนใจตัวของ Kia อี วี ไฟว์ เนี่ยนะครับ ลองไปติดต่อโชว์รูมตัวแทนจำหน่ายของ Kia Sales ประเทศไทยนะฮะ ทดลองขับดูก่อนที่จะตัดสินใจซื้อ ผมเชื่อครับว่าคุณจะชอบ feeling ในรูปแบบของความเป็นอเนกประสงค์ อี วี แบบนี้นะ
อะไรก็หยุดเราไม่ได้ ทำอย่างที่ใจต้องการ ไม่ปล่อยให้เป็นแค่ฝัน เพราะการลงมือทำเร้าใจกว่าเยอะ ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ ถ้าใจเรากล้าพอ ค้นหาจุดหมายได้ไม่จำกัด Mazda ซี เอ็กซ์ สาม ใหม่ ความท้าทายใหม่ไม่รู้จบ
Feel the drive.
เปิดรับความสนุก แล้วไปให้สุดกับทางที่ไม่ซ้ำใคร
Come on a little closer, get closer to becoming you.
มาสด้าสองใหม่ เลือกต่างในแบบเรา
Feel the drive.
Mitsubishi Emotion สัมผัสพลังใหม่ ความรู้สึกใหม่ New Mitsubishi Xpander และ Xpander Cross เอช อี วี
Mitsubishi Motors.
ใหม่ Mu X The Next Peak รุ่น อาร์ เอส จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า
สนับสนุนโดย Mazda Ford บี อาร์ จี เข้าสู่ช่วงท่องโลกยานยนต์กับ Autoworldthailand ครับ ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวบนโลกยานยนต์กันนะครับท่านผู้ชมครับช่วงนี้มีรถใหม่มานำเสนอครับเป็นรถรุ่นพิเศษที่น่าสนใจทั้งนั้นเลยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราไปเริ่มต้นกันที่นะครับ Mitsubishi นะครับ Triton ใหม่ออกรุ่นพิเศษที่เรียกว่า Black Edition ครับ Mitsubishi Motors ประเทศไทยเผยโฉม All New Mitsubishi Triton Black Edition รุ่นพิเศษจำนวนจำกัดนะครับเป็นการปรับโฉมจาก Mitsubishi Triton Double Cab Plus Ultra เกียร์อัตโนมัติให้เข้มดุดันสปอร์ตยิ่งขึ้นด้วยการตกแต่งภายนอกสีดำประกอบไปด้วย Dynamic Shield และกรอบไฟตัดหมอกสีดำเงาล้ออลอยสีดำขนาด สิบแปด นิ้วกระจกมองข้างสีดำเงามือเปิดประตูด้านนอกสีดำเงามือเปิดกระบะท้ายสีดำเงาบันไดข้างตกแต่งสีไทเทเนียมรมดำและกันชนหลังสีดำตกแต่งด้วยสีไทเทเนียมรมดำเครื่องยนต์ของรุ่นนี้ยังคงเป็นเครื่อง Clean Diesel Turbo Hyper Power กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้าแรงบิดสูงสุด สี่ร้อยสามสิบ นิวตันเมตรช่วงล่างใหม่และแชสซี Mega Frame ใหม่ที่ใหญ่ขึ้นและแข็งแรงขึ้นเทคโนโลยีความปลอดภัยยังคงมารอบคันเช่นเดิมราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านส หมื่นเจ็ดพัน บาท ส่วนคันนี้ต้องบอกว่าสุดว้าวกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับ Mini Cooper เอส อี ใช่ครับเป็น Cooper ที่เป็นรถไฟฟ้าครับบก.จุ๊บพาไปชมครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ในงานเปิดตัวกับ The New Mini Family นะครับ ครั้งนี้เปิดตัวรถใหม่ด้วยกันทั้งหมด สาม รุ่น ทั้ง Countryman นะครับในส่วนของ John Cooper Works Countryman แล้วก็มีหนึ่งไฮไลท์ในงานนี้ซึ่งว้าวพอสมควรครับ กับ Mini Cooper เอส อี นะครับเป็นยนตรกรรมไฟฟ้าของ Mini เขาไอ้ว้าวที่ว่านะครับ ว้าวในเรื่องของราคาครับ มินิในวันนี้กับราคาจำหน่ายเพียงแค่หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อนเพียงแค่ หมื่นห้าพันห้าร้อย ห้าสิบ กว่าบาทเท่านั้น ถือว่าถูกมากๆนะฮะ ตัวนี้ครับมากับตัวของพลังจากมอเตอร์ไฟฟ้านะ สองร้อยสิบแปด แรงม้าพร้อมกับแรงบิด สามร้อยสามสิบ นิวตันเมตรครับ อัตราเร่งเนี่ยศูนย์ถึงร้อย เจ็ด วินาทีเศษๆเท่านั้น แล้วก็ในครั้งนี้ มินิเขาพัฒนาใหม่ หลังจากที่โดนบ่นมาจากลูกค้าเก่าๆของมินินะครับ หลายๆรายว่า เอ๊ะ วันนี้รถไฟฟ้าของมินิทำไมถึงทำระยะทางได้วิ่งได้สั้นมากๆ ในครั้งนี้พัฒนาใหม่ครับ ระยะทางได้มากขึ้นกว่าเดิม สอง เท่าตัวเป็นตอนนี้นะฮะ ตามมาตรฐานของ ดับเบิลยู ที แอล พี นะครับ นั่นคือ สี่ร้อยสอง กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งที่มินิพัฒนาขึ้นมาใหม่ รวมไปถึง ภายในเขามีการออกแบบด้วย Material ครับ ในส่วนของวัสดุรีไซเคิลนะฮะ เป็นการถักเย็บที่โชว์ texture ของชิ้นงานได้สวยงามมากๆ และอีกหนึ่งอย่างที่ถือเป็นไฮไลท์ นั่นคือตัวของจอ จอตัวจอกลางตรงนี้นะครับ สวยงามวงกลมแล้วก็ ในเรื่องของเสียง เสียงเนี่ยปรับแต่งได้มากมาย ซึ่งมีเสียงทางเลือกในการแสดงผลนะครับ ทั้งภายนอกและภายในเนี่ยให้ได้ยินหลายๆ sound เลยทีเดียวครับ ก็ The New Mini Family ครั้งนี้นะครับ เปิดตัวใหม่ด้วยกัน สาม รุ่น ทั้งตัว Countryman นะครับ ตัวของ Mini John Cooper Works นะฮะ แล้วก็นี่ Mini Cooper เอส อี ยนตรกรรมไฟฟ้ารุ่นล่าสุดจาก Mini มาในวันนี้ครับ ว้าวมากๆ ราคาจำหน่ายไม่ถึง หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาทครับ แล้วก็ผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย กว่าบาทเท่านั้นครับ
คันนี้เป็นรถที่หลายคนรอคอยนะครับ เพราะว่าจองกันไปตั้งแต่ต้นปีนะครับ นั่นก็คือ เอ็ม จี Cyberster รถสปอร์ตไฟฟ้านะครับของค่าย เอ็ม จี เขาตอนนี้รถมาถึงแล้วเตรียมที่จะส่งถึงมือลูกค้าแล้วครับ บริษัท เอส เอ ไอ ซี Motor ซี พี จำกัด และบริษัท เอ็ม จี Sales ประเทศไทยจำกัด ผู้ผลิตและจำหน่าย เอ็ม จี ในประเทศไทย เตรียมส่งมอบ New เอ็ม จี Cyberster ที่เปิดรับจองไปตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา โดยจะส่งถึงมือลูกค้ากลุ่มแรกจำนวน สองร้อยห้าสิบ คันในปลายเดือนกรกฎาคมนี้เป็นต้นไป พร้อมกันนั้นจะเป็นรุ่นที่ได้รับการประกันแบตเตอรี่แรงเคลื่อนสูง ชุดมอเตอร์ขับเคลื่อน และชุดควบคุมมอเตอร์ขับเคลื่อน ตลอดอายุการใช้งาน เอ็ม จี Cyberster เป็นรถสปอร์ต roadster ไฟฟ้าแบบเปิดประทุน สอง ที่นั่ง ขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้าแบบมอเตอร์คู่ขับเคลื่อนด้วย สี่ ล้อ ให้กำลังสูงสุด ห้าร้อยสี่สิบสี่ แรงม้า มีเทคโนโลยีระบบความปลอดภัยมาตรฐานมากถึง ยี่สิบหก ระบบ โดยมีสีภายนอกให้เลือก สาม สีได้แก่สีแดง สีเหลือง และสีบรอนซ์เงิน ราคาจำหน่ายอยู่ที่ สองล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท Mazda สานฝันสำหรับเยาวชนไทยนะครับ ที่จะก้าวไปสู่ความเป็นโปรกอล์ฟระดับโลกนะครับ และยังมีกิจกรรมพิเศษที่จะให้ลูกค้าของ Mazda เนี่ยเข้าไปร่วมการแข่งขันนี้ด้วยครับ Mazda เติมความฝันเยาวชนไทยสู่เส้นทางโปรกอล์ฟระดับโลก ด้วยการประกาศเชิญชวนเยาวชนไทยทั้งชายและหญิงอายุระหว่าง สิบสองถึงสิบเก้า ปี สมัครเข้าร่วมการแข่งขันกอล์ฟรอบคัดเลือกที่จัดขึ้นเพื่อเฟ้นหาผู้ที่ทำผลงานดีที่สุดเข้าสู่การแข่งขันรอบสุดท้ายร่วมกับนักกอล์ฟเยาวชนที่เดินทางมาจากทั่วโลก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน ในโครงการ Mazda ยู เอส College Pre-Junior Golf Championship สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเป็นโครงการระดับสากลที่เฟ้นหาและผลักดันเยาวชนกอล์ฟดาวเด่นให้ไปถึงบนเวทีระดับโลก ผู้ชนะการแข่งขันรอบสุดท้ายจะได้เดินทางไปร่วมการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ใหญ่หลายรายการในประเทศสหรัฐอเมริกา รวมถึงเยาวชนที่มีความสามารถโดดเด่นก็มีโอกาสที่จะได้รับการเสนอทุนการศึกษาเพื่อปูทางก้าวสู่เส้นทางนักกอล์ฟมืออาชีพอีกด้วย พร้อมกันนั้น Mazda ได้เปิดโครงการ Mazda Exclusive Tournament สองพันยี่สิบสี่ ณ สนาม Alpine Golf Club รับสมัครนักกอล์ฟสมัครเล่นเจ้าของรถยนต์ Mazda จำนวน สามสิบสอง คัน จำนวนนักกอล์ฟ หกสิบสี่ คนเข้าร่วมการแข่งขันนี้ด้วย โดยกิจกรรมนี้จะจัดขึ้นในวันศุกร์ที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลูกค้าของ Mazda สามารถสอบถามรายละเอียดและสมัครได้ที่โชว์รูม Mazda ทุกแห่ง นั่นคือเรื่องราวที่น่าสนใจในช่วงของท่องโลกยานยนต์ครับ ท่านผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ เช่นเคยเลยครับ ไปกันที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ออโต้เวิลด์ไทยแลนด์ ดอท คอม ครับ สนับสนุนโดย Isuzu X Series แรงทะลุเวิร์ส
รู้ก่อนขับกับ อีซูซุ ตอนกฎของการใช้รถยนต์ป้ายแดง ทุกครั้งที่ซื้อรถยนต์ใหม่มักจะได้รับการติดป้ายทะเบียนสีแดงจากโชว์รูมรถยนต์หลายคนคงคิดว่าการที่ติดป้ายแดงแล้วก็สามารถใช้รถยนต์คันนั้นได้อย่างไม่มีข้อจำกัดใดๆเหมือนกับป้ายทะเบียนสีขาวแต่จริงๆมีข้อห้ามหลายประการที่ผู้ใช้รถต้องทราบรู้ก่อนขับกับ อีซูซุ ขอแนะนำกฎของการใช้รถยนต์ป้ายแดงมาบอกให้ทราบกันครับป้ายแดงคืออะไร แผ่นป้ายทะเบียนป้ายแดงเป็นเครื่องหมายพิเศษที่กรมการขนส่งทางบกออกให้แก่บริษัทตัวแทนจำหน่ายรถสำหรับใช้ติดรถเพื่อนำไปส่งให้ลูกค้าหรือนำรถไปซ่อมแซมหรือเพื่อไปใช้ติดตัวรถที่จำหน่ายและอยู่ระหว่างจดทะเบียนเท่านั้นโดยระยะเวลาอนุญาตให้ใช้ป้ายแดงเป็นการชั่วคราวจะไม่เกินสามสิบวันนับตั้งแต่วันรับรถเงื่อนไขการใช้รถป้ายแดงตามพระราชบัญญัติรถยนต์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา ยี่สิบเจ็ด เขียนไว้ว่าผู้ใดมีรถยนต์ไว้เพื่อขายหรือเพื่อซ่อมถ้าจะขับเองหรือให้ผู้อื่นขับเพื่อการนั้นต้องได้รับใบอนุญาตจากนายทะเบียนและให้ขับได้ระหว่างพระอาทิตย์ขึ้นถึงพระอาทิตย์ตกเว้นแต่มีความจำเป็นและได้รับอนุญาตจากนายทะเบียนในมาตรา ยี่สิบแปด เขียนไว้ว่าในการขับรถยนต์ตามมาตรา ยี่สิบเจ็ด ผู้ขับต้องบันทึกรายการดังต่อไปนี้ วงเล็บหนึ่งชื่อรถหมายเลขตัวรถและหมายเลขเครื่องยนต์ของรถวงเล็บสองความประสงค์ในการขับรถยนต์ วงเล็บสามวันเดือนปีและเวลาที่นำรถออกไปขับและกลับถึงที่ วงเล็บสี่ชื่อและชื่อสกุลของผู้ขับอย่างที่กล่าวไปว่าป้ายแดงใช้สำหรับเพื่อขายหรือเพื่อซ่อมหรืออยู่ระหว่างจดทะเบียนผู้ใช้จึงต้องลงบันทึกในสมุดคู่มือประจำรถให้ครบถ้วนเพื่อใช้ยืนยันกับเจ้าหน้าที่ตำรวจหากมีการเรียกตรวจซึ่งสมุดคู่มือประจำรถนี้ควรติดไว้ในรถเสมอและห้ามใช้รถป้ายแดงในยามวิกาลเพราะป้ายแดงจะมองเห็นได้ไม่ชัดในที่มืดซึ่งอาจเสี่ยงต่อการก่ออาชญากรรมหรือการถูกโจรกรรมและยากที่จะติดตามแต่หากเจ้าของรถมีความจำเป็นที่จะต้องขับรถป้ายแดงในเวลากลางคืนก็สามารถทำได้โดยจะต้องได้รับการอนุญาตจากนายทะเบียนก่อนทุกครั้ง ด้วยการจดลงในสมุดคู่มือประจำรถตามมาตรา ยี่สิบแปด และให้นายทะเบียนเซ็นรับรองโดยยื่นคำร้องที่สำนักงานขนส่งทางบกห้ามใช้ป้ายแดงเกิน สามสิบ วันกรมการขนส่งทางบกได้ออกประกาศแนะนำการใช้ป้ายแดงจะต้องใช้คู่กับสมุดคู่มือประจำรถโดยอนุโลมให้ใช้ป้ายแดงเป็นการชั่วคราวไม่เกิน สามสิบ วันนับจากวันรับรถหากเจ้าของรถนำป้ายแดงไปใช้เกินกว่าระยะเวลาที่กำหนดโดยไม่ดำเนินการนำรถไปจดทะเบียนให้แล้วเสร็จถือว่ามีความผิดตามกฎหมายว่าด้วยรถยนต์ฐานใช้รถโดยไม่จดทะเบียนมีโทษปรับสูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท นอกจากนี้หากรถยนต์ถูกโจรกรรมจะยากต่อการติดตามตรวจสอบ จึงแนะนำให้ผู้ที่ซื้อรถใหม่เร่งนำรถมาจดทะเบียนให้ถูกต้องณกรมการขนส่งทางบกหรือสำนักงานขนส่งจังหวัดโดยเร็ว โดยกรมการขนส่งทางบกพร้อมอำนวยความสะดวกและยืนยันในกระบวนการขั้นตอนจดทะเบียนรถ หากมีเอกสารหลักฐานครบถ้วน สามารถดำเนินการจดทะเบียนรถได้แล้วเสร็จภายในหนึ่งวันทำการเท่านั้น ถึงแม้ปัจจุบันเราอาจขับรถยนต์ป้ายแดงได้อย่างสะดวกและสามารถไปได้ทุกที่ตามที่ต้องการ แต่หากเราไม่ปฏิบัติตามกฎหมายที่กำหนดไว้ และถูกเจ้าหน้าที่ตรวจสอบและแจ้งการกระทำความผิดฝ่าฝืนพรบจราจรตามที่กล่าวมาทั้งหมด ก็จำเป็นที่ผู้ขับขี่ต้องยอมรับความผิดนั้น และจะอ้างว่าไม่รู้กฎหมายไม่ได้นะครับ
ท่านผู้ชมครับก็เชื่อว่านะครับหลายๆท่านที่ขับขี่รถป้ายแดงอยู่เนี่ยนะครับ ไม่ทราบถึงกฎกติกาการใช้ป้ายแดงต่างๆเหล่านั้นว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเมื่อรู้แล้วนะครับก็หลีกเลี่ยงการทำผิดกฎจราจรครับทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวในรายการ Auto Motor Thailand ประจำสัปดาห์นี้นะครับกลับมารับชมรายการเราได้ใหม่ครับทุกวันเสาร์สี่ทุ่มครึ่งจนถึงห้าทุ่มทางททบห้ากดห้านะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทางโชว์รูม มาสด้า อัลบาทรอสรามอินทรากมสองที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำครับ ลากันตรงนี้ครับสวัสดีครับ